สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คนมักซาวสาวขาเลาะก็สนุกค่ะ มื้อนี้พามาเก็บเห็ดปวกนะคะ หลังจากห่างหายจากการเก็บเห็ดไปโดนนะคะ เห็ดสวนเราเองค่ะ เก็บแบบสบายใจนะคะ บ่ต้องเอาหากบ่ต้องเอาขาเพิ่นหลายค่ะ ให้เพิ่นเป็นแนวต่อไปนะคะ มาเคลียร์เบิ่ง มีบ่ บ่มีไปต่อ ตามต่ออีกค่ะ ยุงก็หลายหลาย เสียงเพิ่นบินเข้าในคลิป เข้าในคลิปสนุกนะ เก็บแบบบายๆใจเลยนะคะ ฮากบ่ต้องเอา ความจริงคันเห็นเมื่อวานสิพอดี ยุงเพิ่นกัด เห็ดแดงเฮาก็มีนะคะ ตัวนั้นบ่แม่น ตัวนั้นเป็นเห็ดเบื่อ อันนี้เพิ่นโดนน้ำฝนแฮงค่ะ ขามันก็เก็บเอาได้หลายเลย เอาไปแกงเลย ได้ระดับหนึ่งแล้ว ระวังเด้อล่ะ ระวังโดนขามัน หยิบเอาขามันก็เก็บเอา เก็บเอา บ่ต้องเอา บ่ต้องเอาขาไต่มันนะ เอาแต่ขาที่มันพ้นดินขึ้นมา ยังอีกอยู่เด้อ อีหล่า ดอกหนึ่งแม่นบ่ บ่แม่น โอเค อยู่หม่อง เออ นั่นล่ะ เอานะ สองอัน โอเค ไหนมัน บ่ต้องใส่มีดเลย อุ้ย อีหล่าอย่าลืมสองดอกนี่ <laughs> บ่เห็น นี่ ดอกน้อยๆ อยู่นี่ก็มี โอ้ย โอ้ย บักหลายหนึ่งนี่ จุ่ม ใส่มีดเลยล่ะ ใส่มีด ยุงก็หลายหลาย มา มาอีก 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 นี่เอาเท่านี้นะคะ ตั้งเอาไว้ นี่มันดีๆความจริงหากไตเฮาบ่ต้องเอานะคะ เพราะว่าถามว่ามันแซ่บบ่มันก็แซ่บนะคะ แต่เฮาก็บ่เอาควรเอา เขาบอกว่าเห็ดปวกเวลาเก็บอย่ากองไว้เด้อค่ะ คันกองหม้องถ้าว่ามันกองไว้แล้วมันจะบ่ออกปีถัดไป คล้ายๆเพิ่นจะเครียดน้อยใจลักษณะนี้นะคะ พอดีนะคะ อืมเป็นดอกกำลังมันจุมันจิเลยนะ อือฮึ โอ้ยล่ะกำลังจุจุจิจิ <laughs> โอ้ยงามแฮงค่ะ งามแฮงงามแฮง โอ้ยพี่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  งาม งามเลยค่ะ เดี๋ยวตัวนี้กำลังออกนี่ละหาบ่ได้ดี ค่ะมื้อนี้สาวหนูโชคดีนะคะ เห็ดปวกในสวนเราเองนะคะ เราปลูกไว้เอาเชื้อมาเติมอยู่เรื่อยๆนะคะ บ่ต้องห่วงนะคะ สวนนี้บ่ได้รดบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ ปลอดภัยไร้กังวลนะคะ เป็นสวนที่ สาวนุชปลูกนะคะ นอกจากเชื้อเห็ดปวกแล้วสาวนุชก็หาเห็ดระโงกเห็ดแดงมาไว้นะคะ ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะนานๆทีได้มาหาเก็บเห็ดค่ะ ปกติก็จะเข้าเก็บป่าแต่ก็บ่ทันเพิ่นดอก เพิ่นเอาเบิดก่อน <laughs> เหลือเพิ่นจึงเป็นเฮาค่ะ แต่คันเป็นเห็ดในสวนเฮาก็เป็นสวนของเห็ดเฮานะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ คนมักซาวสาวขาเลาะนะคะกับสนุกด้วยค่ะ มีหลากหลายกิจกรรมค่ะในในช่องนะคะ ทั้งเลาะกินเลาะเที่ยวนะคะ มีสาระก็มีบางเทื่อก็มีความรู้ดีๆเป็น ดี ไอ วาย มามาแบ่งปันนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะสาวนุช จากลาด้วยเห็ดปวกดอกงามๆนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องสาวนุชนำเด้อค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ